เมื่อนั้น ระเด่นมนตรีสูงส่ง เสด็จจากแท่นสุวรรณบรรจง มาสสงวาลินกิ่นเกลา ทรงสุคนปนทองชมพูนุช นวลละอองผ่องผุดดังหล่อเหลา พระฉายตั้งคันช่องส่องเงา สอดใส่สนับเพลาเพลาผจง ทรงภูษายกแย่งอย่างนอก พื้นม่วงดวงดอกตันหยง โหมดเทศริ้วทองฉลององค์ กสันทรงเจียระบาดคาดทับ ปั้นเหน่งเพชรลงยาราชาวดี ทับทรวงดวงมณีสีสลับ เฟื่องห้อยสร้อยสังวาลบานพับ ทองกรแก้วประดับดวงจินดา สอดใส่ธรรมลงเรือนคุด ทรงมงกุฎห้อยพวงบุปผา เหน็บกิจฤทธิไกรแล้วใครคา เสด็จมาขึ้นทรงสินทบ มาเอ่ยมาต้น สามารถอาจผจญเจนจบ เคล่าข้องทีทวนกระบวนรบ ไม่หลีกหลบเลื่อมตื่นปืนประทัด เพ่นผลโจรฝ่ามากลางพล ผู้คนเดินกีดก็ดีดกัด มากีดาหยันตามเยียดยัด มาแห่แออัดรัตยา มาระเด่นดายนเดินรอง มาพี่เลี้ยงเคียงสองซ้ายขวา พนักงานกั้นกฎรจนา บังแสงสุริยาตัดใจ อภิรุ่งชุมสายสีประเทือง ท่องเที่ยวเขียวเหลืองล้วนใหม่ๆ สนั่นเสียงของกองก้องไพ รีบล้นพลไกลเข้าในเมือง